นอกจากดื่มได้ประโยชน์ทุกเวลาแล้ว แลคตาซอยไฮแคลเซียมนำมาทำของหวานอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพได้อีกด้วยครับ ขอเอาใจคนรักสุขภาพกับ Soy Pudding with Matcha Sauce พุดดิ้งนมถั่วเหลืองที่มาพร้อมกับซอสมัทฉะ สูตรนี้ทำง่ายหวานน้อย เพราะว่าเราใช้แลคตาซอยไฮแคลเซียมกล่องนี้เลยครับ เริ่มต้นจากการผสมแป้งข้าวเจ้ากับน้ำสะอาด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมผงวุ้นกับน้ำสะอาด สอง ช้อนโต๊ะ แล้วพักไว้ สาม นาทีครับ นำแลคตาซอยไฮแคลเซียมใส่หม้อตั้งไฟอ่อน พอเริ่มเดือด ใส่น้ำแป้งข้าวเจ้าลงไป พอเดือดอีกครั้ง ใส่น้ำที่ผสมผงวุ้นตามลงไปครับ หลังจากนั้นก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนอีก สาม นาที กรองแล้วรินใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็นำไปแช่เย็นครับ เพื่อให้เซ็ตตัวดีครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับซอสมัทฉะแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาทำระหว่างที่เรานำพุดดิ้งไปแช่เย็นครับ เราจะนำน้ำผึ้งมาตั้งไฟนะครับ พอเริ่มเดือดน้ำผึ้งจะมีลักษณะที่อ่อนตัวลง ยกออกจากความร้อน ใส่ผงมัทฉะลงไป เพื่อให้มัทฉะแตกตัวง่ายนะครับ ใช้ตะกร้อตีครับ ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พุดดิ้งของเราเซ็ตตัวแล้ว ซอสก็เย็นลงดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราทยอยเสิร์ฟกันเลยครับ นอกจากเราจะได้สารต้านอนุมูลอิสระจากผงมัทฉะแล้วนะครับ เรายังได้คุณค่าดีๆจากแลคตาซอยไฮแคลเซียมกล่องนี้ด้วยครับ ต้องบอกเลยครับว่าสูตรนี้ไม่มีนมผง หวานน้อย แคลเซียมสูง หาซื้อง่ายได้ประโยชน์ที่สำคัญครับ สามารถซื้อได้ที่ แลคตาซอยช็อป ดอท คอม ครับ